ก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ วันนี้ขออัพสักนิดนึงเพราะว่าไม่ได้อัพมาค่อนข้างนานแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ก็อารมณ์อยากถ่ายครับ ตอนนี้ใครอยากติดตามก็ให้กดไลค์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ถ่ายทำในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้สำหรับน้องคนนี้นะครับ อยู่บ้านอำเภออยู่ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่ว่ามาเรียนที่มหาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ ก็ ถือโอกาสมาเรียนเพื่อ จะได้ไปช่วยแม่ขับนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านไม่มีใครนะครับ ก็มีแต่พ่อกับแม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องนะครับ ฝึกการถอยหลังเข้าจอดนะครับ ผม ชื่อน้องโมนะครับ ผมน้องโม ตอนนี้น้องโมเราเข้าใจเรื่องโจทย์แล้วนะครับ ว่าที่ตอนนี้ที่อยากทำนี่คือการถอยหลังจอด เมื่อเช้าทำอะไรมาบ้างครับ
ก็ไปขับในสนามค่ะ
สนามสอบใช่ไหมอ่า
สนามสอบที่ขนส่ง
อ่า เตรียมสอบ แล้วก็ไปทำอะไรมาอีก
ก็ไปขับทางตรง
อ่า เข้าหมู่บ้าน เข้าชุมชน
เข้าหมู่บ้านใช่
อ่า นะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นรายละเอียดเรื่องการถอยหลัง แล้วก็เดินหน้าเข้าจอด อ่ะ ได้เลยครับ ถอยได้เลย ตอนนี้ผมให้โจทย์ไปเรียบร้อยนะครับ ให้ถอยหลังเข้าไปจอดในช่องจอด ซึ่งเป็นโจทย์ที่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนมองว่ายากหรืออะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ผู้ขับขี่ต้องมองเส้นนะครับ ที่อยู่ที่พื้นเป็นนะครับ แล้วก็กำหนดการหมุนพวงมาลัยให้ถูกต้องนะครับผม มันจะมีมุมในการมองก็คือมองข้างรถตัวเองให้เป็นนะครับ เนี่ย จะมีเส้นให้ดูอยู่แล้วนะครับ เส้นที่พื้นนะครับ สังเกตดูนะครับ ซ้ายขวามีเส้นให้ดูอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปลึกข้างในนะครับ ให้เราถามตัวเองก่อนว่าฝั่งไหนแคบฝั่งไหนห่างนะ อย่าถอยแบบเข้าไปลึกแล้วค่อยไปแก้เอา มันจะมันจะแก้ไม่ได้ ถ้าดูตอนนี้นะครับ รถถอยหลังเบียดอยู่ฝั่งนึงนะครับ แต่ว่าก็ ก็ยังพอได้อยู่นะครับ ยังถือว่าจอดในช่องจอดนะครับ มาอีกครับ มาอีก พอ เข้าเกียร์ว่าง เข้าเกียร์ว่างนะ เข้าเกียร์ว่างก่อน เดี๋ยวจะ ลองโยกดูก่อนมันถูกไหมอ่า เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นข้างหลังเป็นต้นไม้ ถ้าเราปล่อย ถ้าเราเข้าเกียร์ผิด มันจะอันตรายมาก เดี๋ยวไอสิ่งที่สอนไปนะครับ ตอนนี้มั่นใจไหมว่ารถจอดอยู่ในช่อง แต่เรื่องของการเคยสอนว่าซ้ายขวาต้อง ให้มันพอดีกัน อย่าให้มันเบียดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพราะเวลาเราจอดจริงมันจะเบียดกันเองอ่ะ เปิดประตูไม่ได้บ้างอะไรบ้าง มันก็มาจากพื้นฐานการกะ เดี๋ยวเราจะให้เดินหน้าตรงเฉยๆไม่เล่นพวงมาลัย เราจะได้รู้ว่าตัวเองอยู่แบบไหนนะครับ ตอนนี้มันเข้ามาสุดแบบนี้แล้วนี่ดูยาก อ่า ดูไม่ออกว่ามันอยู่ยังไง อ่า ให้เดินหน้าขึ้นไปเพื่อเป็นการปรับตัวนะครับ ว่าเราอยู่แบบไหน เดินตรงโดยที่ไม่เล่นเล่นพวงมาลัยนะครับ ขยับไปสักพักให้เราเห็นว่าข้างหลังเป็นยังไงแล้วเราค่อยหยุด พอหยุดแล้วตอนถอยหลังต้องปรับนะทีเนี้ย นี่นะครับก็เห็นอยู่ว่าฝั่งนี้มันจะเบียดนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับก็จะกว้าง เนี่ยดูครับช่องไฟจะกว้างกว่ากันนิดนึงแต่ครับผมก็จะเน้น เน้นแบบว่าให้มันดีไปเลยนะครับจะไม่แค่ว่าเอาทำได้อย่างเดียวนะครับ อันนี้พวงมาลัยนี่ใช้เองได้หมดเลยนะครับจะไม่บอกมาแล้วเพราะว่ามาถึงขั้นนี้ก็คือขั้นพรุ่งนี้เตรียมสอบนะครับในสนามจริงแล้วนะครับ ดูว่าการใช้การคืนพวงมาลัยทำทำได้หรือเปล่านะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับถ้าสนใจจะเรียนก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับ เดินหน้าไปจอดตรงจุดเดิม แล้วก็มาเริ่มต้นจุดนี้ใหม่ ทำบ่อยๆนะครับให้มันชินแล้วมันก็จะ ทำได้นะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับการอัพคลิปนี้นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการถ่ายทำและอัพกันต่อๆไปนะครับ ที่ผมหายไปตั้งนานนี่เพราะว่าไม่ถ่ายนะครับก็มีมาเรียนเรื่อยๆแต่ว่าผมไม่ถ่ายนะครับก็เลย อาจจะไม่ได้ดูกันเห็นแต่คนเอ๊ะเหมือนว่าหายไปไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ยังสอนเหมือนเดิมนะครับสอนถ้าอยู่จังหวัดมหาสารคามนัดได้เลยนะครับสอนทุกพื้นที่มอใหม่มอเก่าราชภัฏในเมืองนะครับอำเภอต่างอำเภอหรือที่ไหนได้หมดนะครับ ถ้าสดชื่นอยากจะเรียนนะครับ